ออกจากร้านเย็นตาโฟนะฮะ เย็นตาโฟป้าแตนนะฮะ อุ้ยตรงนี้ก็จะมีลูกชิ้นขายด้วยหน้าเซเว่นเมื่อกี้เนี่ยได้โอกาสคุยกับป้าแตนป้าแตนบอกว่าตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นต้นไม้ร้างนะเราก็มาเจอทำเลตรงนี้ก็บุกเบิกจนมีเซเว่นตามมานี่แกเป็นคนบุกเบิกก่อนเซเว่นนะตรงเนี้ยนะจากทางรถไฟเดินมาถูกไหมฮะตรงเป็นสี่แยกเวียงทองก่อนถึงก็จะเป็นร้านป้าแตนป้าแตนเป็นคนบุกเบิกเพราะแกเป็นคน ชัยนาท แกก็หาทำเลเปิดร้านเย็นตาโฟจนมาเจอที่นี่นะฮะแล้วก็เจอตึกเหมือนกับบอกว่าร้างอ่ะนะฮะตอนนั้นไม่มีใครเอาอ่ะแกก็ถูกโฉลกไงแล้วก็คนก็แน่นร้านทุกวันนะทุกคนนะฮะถือว่าโอ้ยมีบุญมากได้เจอแล้วข้างในร้านเนี่ยเห็นไหมตกแต่งเป็นรูปในหลวงไงทุกคนนะที่เราเห็นกันอยู่อย่างเงี้ยข้างในเห็นไหมฮะด้านในนะเป็นรูปในหลวงเห็นไหมฮะนั่นแหละแล้วก็มาได้ตรงนี้แล้วก็บุกเบิกร้านแล้วก็เจอเซเว่นตรงนี้นี่เซเว่น นะเป็นถือว่า โชคดีที่ทำให้ตรงนี้บูมขึ้นมาเลยนะฮะแล้วก็ลำปางเวียงทองอยู่ตรงนี้ว้ายตายแล้วกาแฟ อุ้ยกาแฟเราต้องซื้อกาแฟเมื่อกี้เราสั่งเอาไว้เกือบลืมไปเลยเนี่ยจ้ะ กาแฟสดซึ่งจะอยู่ตรงนี้แยกเวียงทองนะหนูเนาะ นะหน้าโรงพยาบาลเขลางนครนะอันนี้โรงพยาบาลนี่ทำไมเรามองเป็นโรงแรมอ่ะตอนแรกอ่ะทุกคนคือตรงนี้เนี่ย ป้าแตนมาเปิดเย็นตาโฟและเซเว่นตามมาแล้วชาพยอมนี่คงตามมาอีกทีหนึ่งใช่ไหมใช่ไหมตามนี้นี่ที่เราบอกไว้นะฮะ นี่ใครจะมาอุดหนุนมาลำปางนะตรงแยกลำปางเวียงทองตรงหน้าโรงพยาบาลเขลางนครนะฮะ นี่มีนงเมนูชายงชาเย็นมีหมดชาพยอมเอ๊ะชาพยอมนี่มีไปทั่วเลยนะดังมากแล้วหนูเป็นคนใต้ไหม ไม่ใช่ชาพยอมใช่มันหอมแบบ แรงกลิ่นแรงหอมแบบอร่อยแซ่บอ่ะ นี่เห็นไหมนี่ นะอยู่ใกล้กับเย็นตาโฟป้าแตนด้วยนะครับ ตรงนี้ก็กลายเป็นทำเลทองไปเลย หนูรู้ใช่ไหมตรงนี้เมื่อก่อนไม่มีอะไรเลยเขาบอก แล้วก็ป้าแตนมาเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าแกตามหาไปเชียงใหม่ก็ไม่มีทำเลให้แกเปิดจนมาที่นี่แล้วเซเว่นมาอาศัยดูซิมาอยู่ทำมาเป็นเบียดเบียดกับเขานะ นะจ๊ะและนี่ก็โรงพยาบาลเขลางนครจ้ะ เดี๋ยวจะเดินไปโรงแรมนะฮะโรงแรมประเสริฐศรีเพลสจ้ะนะฮะเราจะอยู่ที่นี่คืน2คืนแล้วก็จะ พาไปดูไปอะไรเกี่ยวกับวิถีชีวิตการกินนะฮะอยู่ของที่นี่นะฮะนั่นก็มีขวามือนี้เป็นลำปางเวียงทองจากโรงแรมที่ใหญ่เก่าแก่ที่สุดโรงแรมหนึ่งนะฮะแล้วก็เดินไปตรงนั้นก็เป็นเซ็นทรัลลำปาง นี่เดี๋ยวเอาน้ำก่อนทุกคนแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ